สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การนำเสนอรายวิชาสุดเข้มข้น ที่จะพาเราไปรู้จักโลกของเทคโนโลยีและการสร้างสรรค์ครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำรายวิชา การออกแบบและเทคโนโลยีสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ที่จะเปลี่ยนโลกของน้องๆ ไปตลอดกาลค่ะ
ขอเชิญทุกท่านร่วมกันกล่าวต้อนรับสู่ห้องเรียนครูบอยเทคโนครับ
และนี่คืออาจารย์ผู้สอนของเราค่ะ ครูกำพลตั้งพิทักษ์เสมอ หรือที่ทุกคนรู้จักกันในนาม ครูบอยค่ะ
ครูบอยของเราจบการศึกษาจากคณะศึกษาศาสตร์ สาขาเทคโนโลยีและนวัตกรรมการศึกษา และคอมพิวเตอร์ศึกษา จากมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี พร้อมถ่ายทอดความรู้และประสบการณ์ให้น้องๆ เต็มที่แน่นอนครับ
ก่อนจะไปดูเนื้อหา เรามาทำความเข้าใจเรื่องการวัดและประเมินผลกันก่อนนะคะ การวัดผลของเราจะแบ่งเป็นทฤษฎี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์และปฏิบัติ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ใช่ครับ ส่วนของทฤษฎีจะครอบคลุมถึงแบบฝึกหัด ใบงาน รายงานและงานกลุ่ม รวมถึงการสอบกลางภาคและสอบปลายภาคด้วยครับ
ส่วนของปฏิบัตินั้นไม่แพ้กันค่ะ จะเน้นที่การทำชิ้นงาน งานกลุ่ม และมีการสอบปฏิบัติเพื่อวัดทักษะที่น้องๆ ได้ลงมือทำจริงค่ะ
มาดูที่ภาพรวมของรายวิชานี้กันบ้างครับ ในรายวิชาเทคโนโลยีม สาม นี้ เราจะเน้นการศึกษา และวิเคราะห์สาเหตุ หรือปัจจัยที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยี
รวมถึงการประยุกต์ใช้ความรู้และทักษะ เพื่อออกแบบวิธีการแก้ปัญหาในงานอาชีพ ทั้งด้านการเกษตร อาหาร พลังงาน และขนส่ง โดยใช้กระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรมเป็นหลักค่ะ
รายวิชานี้มี ห้า ตัวชี้วัดสำคัญ ที่จะช่วยกำหนดทิศทางการเรียนรู้ของเรา โดยเริ่มจากการวิเคราะห์สาเหตุการเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยี และความสัมพันธ์กับศาสตร์อื่น ๆ ครับ
จากนั้นจะเข้าสู่การระบุปัญหาหรือความต้องการของชุมชนหรือท้องถิ่น และการออกแบบวิธีการแก้ปัญหา วางแผนการทำงาน รวมถึงการดำเนินการแก้ปัญหาอย่างเป็นขั้นตอน
เมื่อแก้ปัญหาแล้วก็ต้องมีการทดสอบ ประเมินผล วิเคราะห์ข้อบกพร่อง และหาแนวทางการปรับปรุงแก้ไข และท้ายสุดก็คือ การใช้ความรู้และทักษะเกี่ยวกับวัสดุ อุปกรณ์ กลไก ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ ได้อย่างถูกต้องและปลอดภัยครับ
สำหรับกำหนดการเรียนตลอดภาคเรียน เรามี สาม หน่วยการเรียนรู้หลัก คือหน่วยที่ หนึ่ง เทคโนโลยีเปลี่ยนโลก หน่วยที่ สอง เทคโนโลยีแก้ปัญหา และหน่วยที่ สาม เทคโนโลยีเพิ่มมูลค่าค่ะ
โดยแต่ละหน่วยจะใช้เวลาเรียนหน่วยละ สิบสอง ชั่วโมง เพื่อให้เรามีเวลาเพียงพอในการทำความเข้าใจและปฏิบัติจริงครับ
นี่คือภาพรวมของทั้ง สาม หน่วย ซึ่งหน่วยการเรียนรู้ที่ หนึ่ง คือเทคโนโลยีเปลี่ยนโลก หน่วยที่ สอง คือเทคโนโลยีแก้ปัญหา และหน่วยที่ สาม คือเทคโนโลยีเพิ่มมูลค่าค่ะ
เรามาเริ่มเจาะลึกที่หน่วยที่ หนึ่ง เทคโนโลยีเปลี่ยนโลกกันเลยครับ ซึ่งเราจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่กำลังขับเคลื่อนโลก
เนื้อหาสำคัญในหน่วยนี้ได้แก่ เครือข่ายไร้สายยุคที่ ห้า ห้าจี รถยนต์ เอฟ อี และหัวข้อสำคัญอย่างการจัดการโลจิสติกส์ที่ทุกคนต้องทำความเข้าใจค่ะ
ต่อมาคือหน่วยที่ สอง เทคโนโลยีแก้ปัญหา หัวใจหลักของรายวิชานี้เลยครับ ซึ่งจะเน้นไปที่การนำเทคโนโลยีมาแก้ปัญหาในงานอาชีพอย่างเป็นระบบ
เราจะเรียนรู้กระบวนการทำงานทุกขั้นตอน ตั้งแต่การระบุปัญหา การรวบรวมข้อมูล และคัดเลือกแนวคิด การออกแบบแนวคิด การทดสอบและการประเมินผล จนถึงขั้นตอนการสรุปและสื่อสารผลงาน คือการเขียนรายงานและการนำเสนองานค่ะ
และปิดท้ายด้วยหน่วยที่ สาม เทคโนโลยีเพิ่มมูลค่าครับ
หน่วยนี้เรามาเรียนรู้เรื่องการเพิ่มมูลค่าเทคโนโลยี และสิ่งสำคัญที่ไม่ควรมองข้าม ก็คือการทำความเข้าใจเรื่องทรัพย์สินทางปัญญา เพื่อให้งานของเรามีคุณค่า และได้รับการคุ้มครองอย่างถูกต้องค่ะ
ทั้งหมดนี้คือภาพรวมของรายวิชาการออกแบบและเทคโนโลยีม สาม ที่เราตั้งใจเตรียมมาให้น้องๆ ได้เรียนรู้และลงมือปฏิบัติจริงครับ
หวังว่าทุกคนจะได้รับแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์เทคโนโลยี เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาโลกของเรานะคะ แล้วพบกันในห้องเรียนค่ะ